สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาอยู่กันบริเวณโต๊ะหินผา เป็นภูเขาธรรมชาตินะฮะสามร้อยหกสิบ องศาครับ เป็นจุด top view นะฮะห่างชายหาดทะเลแหลมสิงห์อยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ ซื้อขายถ่ายโอนก็ได้ทันทีเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่กันที่ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ เมื่อสักครู่นี้ผมไปเที่ยวทางนะฮะสะพานแหลมสิงห์นะครับ แล้วก็แวะไปเที่ยวนะครับคุกแดงนะฮะหรือคุกขี้ไก่นะครับ แต่ตอนนี้ เรามาอยู่กันบริเวณนะครับ ทางด้านซ้ายมือที่พี่น้องเห็นนี่นะฮะขึ้นไปเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นที่ดินรูปลักษณะนะครับ มันเป็นเหมือนโต๊ะหินน่ะหรือว่าพูดง่ายคือเหมือนแกรนด์แคนยอนเนาะ เป็น ภูเขาธรรมชาตินะแต่เป็นที่ดินเนี่ยนะครับที่เป็นโฉนดนะอยู่ข้างบนเนี่ย เนื้อที่มันก็ประมาณสักสิบเจ็ดไร่นะครับ ซึ่งติดถนนคอนกรีตแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย หน้ากว้างของเขานะครับก็อยู่ประมาณสักเนี่ย สองถึงสามร้อยเมตรเนี่ยด้านล่างนี่จะเป็นชุมชนนะฮะ แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกันก่อน ด้านหน้าพี่น้องเนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ย เป็นชายหาดทะเลแหลมสิงห์ครับ เนี่ยห่างชายหาดทะเลแหลมสิงห์อยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับเป็นจุด top view นะฮะเขาเรียกจุด top view เนาะ สามร้อยหกสิบ องศาครับ มากันในวันนี้ในที่สภาพอากาศที่นะฮะเป็นค่อนข้างฟ้าจะเปิดนิดนึงนะครับอ่านะถ้าเกิดมาในช่วงที่ฝนตกเนี่ยก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกอยู่ไกลๆนะฮะ นู่นนะครับบริเวณด้านหน้านู่นนะครับจะเป็นชุมชนเนาะจะเป็นบ้านคนแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นชายหาดทะเล เนื้อที่ของที่ดินนะครับ บริเวณส่วนนี้นะฮะที่เป็นรูปลักษณะเหมือนแกรนด์แคนยอนเนี่ยมีเนื้อที่รวมทั้งหมดนะครับสิบเจ็ดไร่นะฮะ เอกสารนี่เป็นโฉนดนะครับเป็นโฉนดนสสี่จ หรือว่าโฉนดครุฑแดงนะฮะซื้อขายถ่ายโอนก็ได้ทันทีเลยนะครับ บริเวณส่วนนี้นะครับ ความคิดส่วนตัวของผมนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นเรื่องของนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นจุดชมวิวได้ไหมครับหรือว่าจะเป็นสถานที่คนมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับเป็นในเรื่องของคาเฟ่จุดตั้งแคมป์หรือว่าจะเป็นที่จอดรถนอนนะฮะไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าไอเดียของเพื่อนๆและพี่น้องนะฮะ เห็นคนว่าอย่างไร สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับพี่น้องเราจะห่างจากนะครับ ตัวตลาดและอำเภอเมืองจันทร์นะครับก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากชายหาดทะเลแหลมสิงห์ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องครับเปิดทำการขายกันอยู่ที่ ไร่ละ หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทเอกสารเป็นโฉนดถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านแพลตฟอร์ม YouTube Lenthidin Channel แสงหมดแล้วโอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้ คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเทปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคนโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ